เช่นเคยนะครับส่งงาน ตัวนี้เป็นทรงมือสอดเช่นกันนะครับมือสอดมีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่3สำหรับทรงมือสอดนะครับมีเวอร์ชั่น1คือยอดฮิต แล้วก็เวอร์ชั่น2คือ คล้ายๆกับทรงยอดฮิตนะครับแต่หลังมันจะอ่อนฝ่า นี่เวอร์ชั่น3นะครับหลังก็อ่อน จับได้2แถบนะครับซ้ายขวาเลยมันไม้มะลิ ทรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูแถบขวา เมื่อกี้แถบซ้ายนะครับ ระบบไกเป็นไกกล่องเซฟนก อุปกรณ์ อย่างอื่นของผมแถมให้พร้อมยิงนะครับ สั่งปืนต้องพร้อมยิง ทุกกระบอก นี่แถบขวานะครับ สวยครับไม้มะลิ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับสนใจตัวงาน 098-2623317 ช่างติ๊กครับผม พิกัดนครปฐมนะครับ ขอบคุณครับ